สวัสดีครับ ผมดรเอโทจาก AETOS Thailand ครับ เช้าวันนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็ต้องบอกว่าราคาทองคำครับ จากช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจากสัปดาห์ก่อนเนี่ย ต้องบอกว่าราคาทองคำ rebound ได้ค่อนข้างแข็งแกร่งครับ หลังจากช่วงต้นสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็มีประกาศตัวเลขเงินเฟ้อใช่ไหมครับ แล้วเงินเฟ้อก็สะท้อนออกมาตามที่ผมคาดการณ์ครับ คือเงินเฟ้อของสหรัฐออกมาประมาณ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าคาดการณ์ที่ระดับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จึงกดดันราคาทองคำนะครับ ทำอ่อนตัวทำจุดต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ครับ แล้วก็ปลายสัปดาห์เนี่ยปรับตัวขึ้นมาปิดบริเวณ สองพันสิบสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อทรอย ทรอยออนซ์ครับ สัปดาห์นี้ครับต้องบอกว่าราคาทองคำ rebound ได้ค่อนข้างแข็งแกร่งครับ แล้วก็ต่อเนื่องนะครับ ปัจจุบันเช้านี้ครับอยู่ที่บริเวณ สองพันยี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับ เราจะไปดูครับว่าคืนนี้ครับมีประกาศตัวเลขอะไรสำคัญกันบ้างครับ เรามาเริ่มจากทางฝั่งของยุโรปครับ ยุโรปก็จะมีช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา หรือว่า ห้าโมงเย็นบ้านเราครับ มีประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ของเดือนมกราคมครับ มีการคาดการณ์ครับว่าเงินเฟ้อทางฝั่งของยุโรปเนี่ยอาจจะอ่อนตัวลงมาเล็กน้อยครับ คาดการณ์ที่ระดับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ขณะที่ครั้งก่อนอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วช่วงเวลาต่อมาครับก็มีประกาศตัวเลขทางฝั่งของสหรัฐครับ ช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มีประกาศตัวเลขยอดผู้ขอรับสวัสดิการรายสัปดาห์ของสหรัฐครับ คาดการณ์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ตำแหน่งครับ แล้วก็ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ มีดัชนีฝ่ายจัดซื้อครับ ทางฝั่งของสหรัฐภาคการผลิตครับ คาดการณ์อยู่ที่ ห้าสิบจุดห้า ครับ แล้วก็ช่วงเวลาเดียวกันครับ ดัชนีฝ่ายจัดซื้อภาคบริการครับ คาดการณ์ที่ ห้าสิบสองจุดสี่ นั่นเองครับ ในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับ มีประกาศตัวเลขยอดขายบ้านมือสองครับ หรือว่า Existing Home Sale ครับ ของเดือนมกราคาดการณ์อยู่ที่ สามล้านเก้าแสนหกหมื่น หลังนั่นเองครับ ต้องบอกว่าค่ำคืนนี้ครับ ผมมองว่าตัวเลขส่วนใหญ่ของสหรัฐเนี่ยอาจจะออกมาดีกว่าคาดการณ์ครับ สอดคล้องกับทางฝั่งของแนวโน้มนะครับ ช่วงประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองครับ หากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยออกมาสูงกว่าคาดการณ์ครับ ก็เป็นไปตามกราฟครับ ราคาทองคำเนี่ยอาจจะอ่อนตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ โดยแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันยี่สิบสอง เหรียญครับ แล้วก็แนวรับถัดไปอยู่ที่บริเวณ สองพันสิบสอง เหรียญครับ กลยุทธ์หลักๆของเราครับ ถ้าเกิดอ่อนตัวนะครับ ไม่หลุดแนวรับบริเวณ สองพันสิบสอง เหรียญ ก็แนะนำให้ซื้อนะครับ ก็หมายความว่าหากตัวเลขออกมาดีนะครับ ราคาทองคำอาจจะอ่อนตัวลงมาได้ ทดสอบแนวรับที่เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันนะครับ ถ้าเกิดไม่หลุดก็แนะนำให้ทยอยซื้อสะสมครับ เพราะว่าคาดการณ์ว่าราคาทองคำอาจจะสามารถ ทรงตัวได้ในระดับสูงครับ แต่ถ้าเกิดหลุด สองพันสิบสอง เหรียญนะครับ หรือว่าหลุดบริเวณ สองพันสิบ เหรียญที่เป็นจุด stop loss ของเราเนี่ย ก็แนะนำให้ cut loss นะครับ เพื่อจำกัดการขาดทุนนั่นเองนะครับ กลยุทธ์หลักๆของทองคำนะครับ ก็ยังเป็นการที่ให้ buy at support ครับ อ่อนตัวไม่หลุดแนวรับให้ซื้อนั่นเองครับสำหรับทองคำนะครับ จุด take profit นะครับ หากปรับตัวขึ้นไปนะครับ สมมุติว่าปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนมี position แล้วเข้าไปซื้อทิ้งไว้แล้ว แล้วถ้าเกิดอยากจะขายทำกำไรเนี่ยขายจุดไหนดีนะครับ ก็แนะนำให้ขายที่แนวต้านครับ แนวต้านแรกบริเวณ สองพันสามสิบห้า เหรียญครับ แล้วก็แนวต้านสำคัญอยู่ที่บริเวณ สองพันสามสิบ เหรียญนั่นขอโทษนะครับ สองพันห้าสิบ เหรียญนั่นเองนะครับ ก็แนะนำทำกำไรตามที่ผมบอกไว้ครับ แนวต้าน สองพันสามสิบห้า แล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่ สองพันห้าสิบ เหรียญนั่นเองนะครับสำหรับทองคำนะครับ ยังมองเป็นขาขึ้นเป็นหลักนะครับ ไม่หลุดแนวรับให้ซื้อนั่นเองครับสำหรับทองคำต่อไปครับมาทางฝั่งยุโรป คู่สกุลเงินยูโรนั่นเองครับ ก็ต้องบอกว่าในกราฟ Time Frame Day นะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยกำลังพยายามนะครับทดเบรกแนวต้านบริเวณ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองแปดศูนย์ นั่นเองครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ครับยูโรก็ค่อนข้างแข็งแกร่งเช่นกันครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับสำหรับยูโรนะครับ ก็หากอ่อนตัวไม่หลุดแนวรับก็แนะนำให้ซื้อเช่นเดียวกันครับ โดยแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดแปดห้าศูนย์ นั่นเองครับ ก็ไม่หลุดแนวรับดังกล่าวก็แนะนำให้ซื้อนะครับ เน้นเก็งกำไรขาขึ้นเป็นหลักครับ แล้วก็จุด take profit แรกครับ หรือว่าจุดทำกำไรแรกครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปดห้าศูนย์ ครับ แล้วก็จุดทำกำไรในระยะถัดไปก็คือ หนึ่งจุดศูนย์แปดเจ็ดสองศูนย์ นั่นเองนะครับ เริ่มดูดีขึ้นนะครับสำหรับยูโรนะครับ สาเหตุมาจากอะไร สาเหตุมาจากตัวนี้ครับดัชนีดอลลาร์นะครับ ก็ต้องบอกว่าต้องระวังแรง rebound นะครับ ทางเทคนิคเห็นไหมครับว่ากำลังลงมาทดสอบแนวรับครับ ที่บริเวณ หนึ่งร้อยสามจุดแปดหก นั่นจุดขอโทษนะครับ หนึ่งร้อยสามจุดหกแปด นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า dollar index อ่อนตัวไม่หลุดแนวรับดังกล่าวก็มีสิทธิ์ rebound ได้ตามที่ผมให้แนวโน้มไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดอ่อนมาหลุดก็ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยหนุนให้ทั้งทองคำเองยูโรเองนะครับ ทางฝั่งของปอนด์เองก็มีสิทธิ์ปรับตัวขึ้นได้นะครับ ถ้าเกิดอ่อนตัวหลุดแนวรับดังกล่าวนะครับ ต่อมาครับมาทางฝั่งของสกุลเงินปอนด์นะครับ ก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของปอนด์เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีแนวโน้มนะครับขึ้นต่อเนื่องหรือว่าทำรูปแบบ sideway up นั่นเองครับคำว่า sideway up หมายความว่าอะไร low ทุก low เนี่ยครับจะเริ่มยกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย low เริ่มยกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ว่า high เนี่ยก็ระยะถัดไปอาจขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งจุดสองหกหกห้าศูนย์ ครับแล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่บริเวณ หนึ่งจุดสองเจ็ดพัน นั่นเองครับแนวรับนะครับกลยุทธ์หลักๆนะครับสำหรับทางฝั่งของยูโรนะครับก็ต้องบอกว่าให้เก็งกำไรในทางขาขึ้นนะครับหากอ่อนตัวไม่หลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งจุดสองหกหนึ่งห้าศูนย์ ก็แนะนำให้ซื้อนั่นเองครับ กลยุทธ์หลักๆทั้ง สาม ตัวครับไม่ว่าจะเป็นทองคำยูโร แล้วก็ปอนด์เนี่ยก็ไม่หลุดแนวรับให้ซื้อนะครับ แล้วก็ต้องมีจุด stop loss ที่ผมให้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ทางฝั่งของค่าเงินเยนกันบ้างครับ ก็ต้องบอกว่าค่าเงินเยนเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยแตะระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เยนต่อ หนึ่ง เหรียญดอลลาร์ครับ มีแนวโน้มนะครับที่จะทรงตัวเนื่องจากว่าอะไร ผมมองว่าอาจจะไม่ได้อ่อนตัวไปมากกว่านี้ครับ เนื่องจากว่า ไอ เอ็ม เอฟ เองนะครับก็ออกมาแนะนำนะครับว่าให้ ทางฝั่งของ บี โอ เจ ครับหรือว่า Bank of Japan ธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มทยอย นะครับเริ่มทยอยขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นปัจจัยให้ทางฝั่งของค่าเยนอาจจะไม่อ่อนค่าไปมากกว่านี้นะครับ ก็เล่นภายในกรอบครับ เก็งกำไรภายในกรอบ แนวรับแรกบริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็แนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสาม นั่นเองครับ ส่วนแนวต้านนะครับ จุด take profit หรือทำกำไรครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ นั่นเองครับ ก็ แนะนำให้เก็งกำไรไปในกรอบครับ อ่อนตัวไม่หลุดแนวรับให้ซื้อ ปรับตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้านก็ take profit หรือทำกำไรนั่นเองครับ ปอนด์นะครับเล่นในกรอบนะครับ สรุปนะครับสำหรับทางฝั่งปอนด์เล่นในกรอบนะครับ ราคาน้ำมัน ต้องบอกว่าแนวโน้มผมให้ไว้เป็น sideway up ครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะ ทรงตัวในระดับสูงแล้วกันนะครับ โดยแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ เจ็ดสิบหก เหรียญจุดหนึ่ง เหรียญต่อบาร์เรลครับ แล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง เหรียญต่อบาร์เรลนั่นเองครับ ก็ต้องบอกว่า น้ำมันนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีแนวโน้มที่อาจจะปรับตัวขึ้นต่อเนื่องครับ แล้วก็ล่าสุด confirm สัญญาณจากทางฝั่งของนักลงทุน วี ไอ ระดับตำนานครับ หรือว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ครับ ที่ล่าสุดออกมาซื้อหุ้นกลุ่มพลังงานครับ เชฟรอนอีกประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาค่อนข้างมอง มองระยะยาวมากกว่าเราครับ ว่าคาดการณ์ว่าราคาน้ำมันอาจจะปรับตัวขึ้นได้ มาอยู่ประมาณสัก สอง ปัจจัยหลักๆครับ หนึ่ง นะครับ ทางฝั่งของ โอเปก เนี่ยเริ่มลดกำลังการผลิต สอง ก็คือความรุนแรงของตะวันออกกลางนั่นเองครับ จะทำให้ทางฝั่งของราคาน้ำมันมีสิทธิ์ปรับตัวขึ้นหรือทรงตัวในระดับสูงได้นะครับ เก็งกำไรภายในกรอบเป็นหลักนะครับ แนวรับ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่ง แนวต้าน เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง นั่นเองครับ ตัวต่อมาครับก็ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยที่จะชี้ชะตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปอนด์เองนะครับ หรือว่ายูโรเอง ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันครับทางฝั่งของ dollar index มีการอ่อนตัวลงต่อเนื่องนะครับ แนวรับนะครับสำหรับ dollar index อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามจุดหกห้า นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิด dollar index อ่อนตัวลงมานะครับ ไม่หลุดแนวรับแล้ว rebound กลับเนี่ย อาจจะทำให้ราคาทองคำอ่อนตัวลงได้นะครับ แต่ถ้าเกิด ลงมาแล้วหลุดแนวรับที่ หนึ่งร้อยสามจุดหกห้า ก็มีสิทธิ์ที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อได้นั่นเองครับ ตัวนี้เป็นตัวชี้ชะตาครับ ก็แนะนำนะครับให้ดูควบคู่การลงทุนไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทางฝั่งของ Dollar Index ต่อมาครับ มาทางฝั่งของดัชนีดาวโจนส์ครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ตลาดค่อนข้างมากครับที่มีการ rebound เนื่องจากว่า NVIDIA ครับมีการประกาศผลประกอบการครับออกมาสูงกว่าคาดการณ์นะครับจึงส่งผลให้ทางฝั่งของ NASDAQ ดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี มีการ rebound ครับแต่ว่าผมมองว่าการ rebound ของดัชนีดาวโจนส์ทำได้จำกัดนะครับหาก rebound หรือว่าปรับตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้านบริเวณ สามหมื่นเก้าพัน จุดเนี่ยก็แนะนำให้ Take Profit หรือว่า รอดัก sell ทำกำไรที่ทางขาลงครับโดยมีจุดทำกำไรนะครับอยู่ที่บริเวณ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองครับหรือว่าจุดตัว support นั่นเองครับทำกำไรที่เส้น support นะครับเพราะว่าเราไม่แนะนำให้เก็งกำไรที่ทางขาขึ้นครับแนะนำให้หาจังหวะดัก sell เก็งกำไรที่ทางขาลงนั่นเองครับก็ต้องบอกครับว่าเรามา recap อีกครั้งนะครับภาพรวมเป็นยังไงนะครับทองคำนะครับต้องบอกว่าเบรกเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันไปเรียบร้อยแล้วครับกราฟ time frame เอช สี่ นะครับปัจจุบันทรงตัวบริเวณ สองพันยี่สิบแปด เหรียญนะครับก็แนะนำให้เก็งกำไรที่ทางขาขึ้นเป็นหลักครับอ่อนตัวไม่หลุดแนวรับบริเวณ สองพันยี่สิบสอง เหรียญนะครับแนะนำซื้อหรือแนวรับถัดไปอยู่ที่บริเวณ สองพันสิบสอง เหรียญก็แนะนำให้ซื้อเองครับจุดทำกำไรอยู่ที่บริเวณ สองพันสามสิบห้า และแนวต้านสำคัญอยู่ที่บริเวณ สองพันห้าสิบ เหรียญนะครับเก็งกำไรที่ทางขาขึ้นเป็นหลักครับยูโรนะครับก็เบรกเหมือนกันครับก็แนะนำครับให้เก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นครับอ่อนตัวไม่หลุดแนวรับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดแปดห้าศูนย์ ก็แนะนำให้ซื้อครับและจุดไปเป็นจุดทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปดห้าศูนย์ นั่นเองครับก็ sideway up ครับสำหรับทางฝั่งของเงินปอนด์นะครับว่าเก็งกำไรภายในกรอบนะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหกหนึ่งห้าศูนย์ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหกหกห้าศูนย์ ครับเก็งกำไรภายในกรอบไม่หลุดแนวรับให้ซื้อหรือปรับตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้านให้ take profit หรือทำกำไรนั่นเองครับสำหรับเงินเยนก็ต้องบอกว่าเก็งกำไรภายในกรอบนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหนึ่ง แนวต้าน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหก นั่นเองครับก็อย่างที่ผมบอกไปครับค่ำคืนนี้ครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับประกาศตัวเลขสำคัญไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อทางฝั่งของยุโรปช่วงเวลา ห้าโมงเย็นนะครับแล้วก็ สองทุ่มครึ่งมียอดประกอบสวัสดิการของสหรัฐแล้วก็ สามทุ่มสี่สิบห้าครับก็มีประกาศตัวเลขดัชนีฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตและดัชนีฝ่ายจัดซื้อภาคบริการของสหรัฐนั่นเองนะครับภาพรวมยังมองว่าตัวเลขอาจออกมาดีกว่าคาดการณ์และกดดันนะครับไม่หลุดแนวรับให้ซื้อนั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับดรเอโทต้องลาไปก่อนครับโชคดีมีกำลังทุกท่านนะครับฝากติดตามข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube นะครับแล้วก็ Instagram ของเรามีคำถามก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับดรเอโทต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ